สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้นะฮะเราก็มาอยู่กันใน Minecraft ภาค The Last Dragon ใน EP ที่ 2 นั่นเองนะฮะคือ EP นี้เนี่ยเราก็มีหลายอย่างที่ต้องทำมากๆเลยนะครับงั้นก็ไปกันเลยครับผม based on ภาคที่หลังนะครับคลิปนี้ คือวันนี้เนี่ยผมต้องการจะ craft เรือเพื่อที่จะไปตามหาเจ้าสาหร่ายนะครับ เพราะว่าสาหร่ายเนี่ยเราสามารถใช้ประโยชน์ได้แบบหลากหลายมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานในการเผาหรือว่า bug ต่างๆนะครับ ผมก็เจอสาหร่ายนะครับ แล้วก็เก็บกลับบ้านมานะครับ หลังจากนั้นก็พอถึงบ้านแล้วก็ทุบเรือทิ้งนะครับ แล้วก็วิ่งเข้าบ้านไปนั่นเองนะครับ ก็มาถึงบ้านเนี่ยก็เคลียร์ของนะฮะให้เรียบร้อยและหลังจากนั้นก็หยิบเหล็กในเตาเผา ซึ่งผมไปเผาไว้หลังไมค์นะครับ ก็จุดที่ผมไปขุดก็คือบริเวณตรงหน้าบ้านเราเลยนะฮะ เผื่อใครไม่รู้ หลังจากที่ผมได้เหล็กมาแล้วแน่นอนครับ การ craft ของก็ตามมา ก็ craft ต่างๆเลยครับไม่ว่าจะเป็น pickaxe โล่แล้วก็ชุดเกราะนะครับ แต่ผมก็ตระหนักเลยว่าผม craft ถังน้ำดีกว่าการ craft รองเท้านะครับ คือถังน้ำมันก็จำเป็นนะ และหลังจากนั้นผมก็ใส่ชุดให้เรียบร้อยนะฮะ เปลี่ยน pickaxe ใส่โล่ แล้วก็หาทำเลนะฮะทำฟาร์มสาหร่ายแต่ว่าก็ไม่เจอนะฮะ หลังจากที่ผม ทำทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ ก็เตรียมตัวที่จะลงไปเหมืองนั่นเองนะครับ โดยการไป craft torch เพิ่มนะครับ ก็นะ ลงเหมืองอะ่ะ ไม่ครับ ทุกคนอาจจะคิดว่าที่นี่คือเหมืองใช่ไหมครับ ไม่ อันนี้มันเล็กไปนะฮะ คือผมไปเจอเหมืองขนาดใหญ่นะบริเวณใต้ดิน ผมก็รีบกระโดดลงไปเลยครับผม แล้วก็เริ่มการประจนภัยนะครับ ตักน้ำด้วยนะฮะ ก็นั่นแหละครับผมประจนภัย นะฮะ ก็ การประจนภัยก็ไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ครับผมมี monster มากมายที่เข้ามารุมล้อม แต่ก็คุ้มค่านะครับด้วยผลประกอบการอย่างทอง ที่ค่อนข้างมาก redstone อีกนิด แล้วก็ iron อีกหน่อยนะครับ ก็นั่นแหละนะฮะ หลักๆก็ขุดเหมืองไปเรื่อยๆนะฮะ เดินทางไปเรื่อยๆ ผมก็ไม่ลืมที่จะปักท็อตเรื่อยๆนะครับ นั่นแหละนะ ก็ ผมก็ขุดแร่ไปเรื่อยๆครับผม ขุดแร่ไปเจอแร่บ้าง เจอ creeper บ้าง เจอสิ่งมีชีวิตต่างๆบ้างนะครับ คือผมไปสืบค้นมานะครับ เจ้าถ้ำนี้เนี่ยนะครับเขาเรียกว่า Lush Cave นะครับ คือมันใหญ่มากๆเลยนะครับ เจอซอมบี้ เจออะไรต่างๆนะครับ หลังจากที่ผมขุดไปสักพักเนี่ย ผมก็ตระหนักรู้ได้ว่า ผมจำทางกลับไม่ได้ครับ เอาง่ายๆคือตอนนี้เนี่ย ผมหลงทางมาที่ไหนไม่รู้นะฮะ เป็นบริเวณแคบแคบๆเลยครับ แน่นอนขอขุดถ่านสักหน่อยละกันนะครับ <laughs> ก็ฐานนะ คือเราก็มาโผล่ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ ผมก็เลยทำการเห็นเหล็กนะ การต่อบล็อกก็เลยเริ่มขึ้นนะครับ ผมก็เลยทำการขุดแร่บริเวณนี้นะครับ ซึ่งบริเวณนี้เนี่ยมันเป็นเรวีนขนาดใหญ่ ก็ก่อนนะ ผมก็คงยังผจญภัยไปเรื่อยๆเจอ creeper นะครับ แล้วก็ขุดแร่ต่างๆนะครับ ไม่ลืมที่จะปัก torch ด้วยนะครับ เจอพวก skeleton ก็สู้นะครับ แล้วก็เจอ lapis ด้วยนะฮะ ก็ ผมก็ จำทางกลับไม่ได้แล้วตอนนี้ขอหลงให้เต็มที่แล้วกันนะครับ ก็นะ <laughs> ใช่ครับหลงให้เต็มที่เลยนะครับ เจอแมงมุมด้วยนะ คือเจ้าแมงมุมพวกนี้เนี่ยก็นั่นแหละนะฮะ หลังจากที่ผมเจออันตรายมากมายเนี่ยผมก็รู้แล้วนะครับ ว่าผมควรจะหาทางกลับได้แล้วนะฮะ แต่ขอฆ่าแมงมุมก่อนแล้วกันนะ แต่คือแบบแร่ต่างๆมันก็ทำให้ผมอดใจไม่ไหวนั่นเองนะ ก็ สุดท้ายผมก็หาทางกลับนะ แต่หาทางกลับไม่เจอก็ทางสุดท้ายแล้วล่ะ ต่อตรงนะครับ เป็นทางสุดท้ายแล้วนะฮะ คือผมหาทางกลับไม่เจอจริงๆอ่ะ ก็นะ <laughs> ผมหามานานมากนะครับ ก็หาไม่เจออ่ะ ก็นั่นแหละ ก็ต่อขึ้นมานะครับ หลังจากที่ผมต่อขึ้นมาแล้ว ผมก็มาถึงพื้นโลกได้นะครับ แล้วผมก็นั่นแหละครับ คือรูที่ผมขึ้นมานะฮะ แต่ว่ามันโดน gravel โดนอะไรตกเข้าไปนะฮะ โอเค ผมก็หาทางกลับนั่นแหละ <coughs> ตอนนี้นะครับ ก็ตัวผมในตอนที่อัดคลิปคงบอกว่าหาทางกลับไปเรื่อยๆนะครับ แต่ทางกลับมันก็หายากกว่าทางมาอันนะ คือผมไม่ได้จำพิกัดซะด้วยสิ การเดินหาของผมจึงเริ่มต้นขึ้นนะครับ แต่เดินหาไปเท่าไหร่ มันก็ไม่มีอ่ะ ผมจะเดินไปทางซ้ายเดินไปทางขวา เข้าสู่ป่าไปเรื่อยๆ ก็ยิ่งห่างไกลบ้านผมไปเรื่อยๆครับ เอาง่ายๆ คือตอนนี้หลงทางจนออกทะเลเลยนะครับ ก็ยังหาบ้านไม่เจอ แล้วอย่างนี้ผมทำอะไรยังไงล่ะครับเนี่ย ผมก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ จนผมต้องขอบคุณสมองอันน้อยนี้ของผมนะครับ ที่ ทำให้ผมกดเปิด render distance ได้นะครับ ก็เปิดให้สุดเลยแล้วกันนะครับ เราก็จะทำให้เรามองเห็นกว้างไกลขึ้นนั่นเองนะครับ คือต่อให้ผมมองเห็นกว้างไกล ผมก็มองอะไรไม่เจออยู่ดีนะครับ ผมก็เลยคิดกับตัวเองตอนนั้นว่า ทำไงดี เราหาไม่เจอแล้วนะ หรือว่าเราจะค้างแถวนี้ แต่ว่าสมองอันน้อยนี่ของผมก็ทำให้ผมคิดได้นะครับว่า ก็ขึ้นที่สูงสิ จะได้มองเห็นอย่างชัดเจน และนั่นแหละครับ คือสิ่งที่เกิดขึ้น ผมต่อบล็อกขึ้นที่สูง แล้วก็พยายามมองบริเวณรอบๆดู แต่ก็ยังไม่เห็นอะไรครับ จนผมไปเห็นสิ่งที่เตะตาเข้าครับ นั่นก็คือ Pillager Outpost นะครับ โอ้โห Pillager Outpost เนี่ยนะครับ ก็คือฐานทัพของพวก Pillager นะครับ ซึ่งมักจะอยู่ใกล้ๆหมู่บ้าน แน่นอนครับผม ผมรีบวางน้ำและลงไป เพื่อที่จะเดินทางไปที่ Pillager Outpost ทันทีนะครับ นั่นแหละ ก็ไปอะนะ ไป Pillager Outpost นะครับ <laughs> ก็เดินทางไปนะที่ Pillager Outpost ก็ Pillager Outpost อะหลังจากที่ผมเดินทางมาถึง Pillager Outpost แล้วนะครับ ผมก็ลืมไปนะว่า Pillager Outpost เนี่ย พวก Pillager นะครับ มันไม่ค่อยต้อนรับเราเท่าไหร่อะสิ โอ้โห เจ้า Pillager Outpost นะครับ ก็บุกเข้ามาโจมตีเราทันทีนะครับ ผมไม่พร้อมที่จะสู้นะครับ เพราะว่าหลาย ๆ อย่างนะครับ คือตอนนี้หลอดอาหารเราก็ไม่เต็มด้วย skill ในการ regeneration ก็เลยไม่สามารถทำงานได้นะครับ ก็เลยหนีกันจ้าละหวั่นเลยนะครับ Pillager ก็ยังคงตามล่าผมเรื่อย ๆ นะครับ คือผมก็หนีเต็มที่อะนะ ก็สุดท้ายแล้วนะครับ ก็การหนีของผมมันก็ไม่ได้ได้ประโยชน์อะไรมากนะครับ Pillager ก็ยังตามล่าได้อยู่ดีนะครับ คือวางน้ำไปก็เหมือนทำให้ตัวเองเดินช้าลงเท่านั้นเองนะครับ ผมก็เลยคิดว่าจะขุดดินลงพื้นนะครับ คือและหลังจากนั้นเจ้า Pillager Outpost ผมก็สามารถหนีมันได้นะฮะ เจ้า Pillager คือ <laughs> ผมก็รอขุดดินรอดึกๆ แล้วก็ค่อยขุดออกมารีบหนีนะฮะ ตอนนี้เราก็ถึงหมู่บ้านแล้วนะฮะ วู้เป็นการผจญภัยที่สุดยอดเลยนะ แต่เจ้าสาหร่ายเดี๋ยวผมยังไม่ได้ทำฟาร์มเลย เดี๋ยวค่อยไปทำหลังใหม่แล้วกันนะ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าหมู่บ้านนี้คือที่ไหน และในที่สุดผมก็เจอนะครับ ผมก็รู้สักทีว่าหมู่บ้านนี้คือหมู่บ้านของผม เนื่องจากเสาหินขนาดใหญ่ ผมได้ทำการเผาแร่ต่างๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Minecraft The Last Dragon ใน EP นี้นะฮะ EP ที่ 2 นะครับ คือผมคิดว่า EP นี้มันมีคอนเทนต์น้อยไปหน่อยนะครับ แต่ว่าผมเล่นก็สนุกดีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ จุ๊บๆ